สวัสดีค่ะพบกับเอเลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ ผลการแข่งขันบอลโลกเมื่อคืนนี้นะคะคาเมรูนก็เสมอกับเซอร์เบียไป 3-3 นะคะ เกาหลีใต้แพ้ให้กับกาน่าไป 2-3 บราซิลเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์มาได้ 1-0 นะ แล้วก็โปรตุเกสชนะอุรุกวัย 2-0 จากการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะคะคาเซมิโร่ก็ได้เป็น Player of the Match เลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำประตูนะคะ แล้วก็ส่งผลให้บราซิลเนี่ยผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เนย์มาร์นะคะพูดถึงคาเซมิโร่ว่าเขาคือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกอย่างยาวนาน และสำหรับเกมของโปรตุเกสนะคะบรูโน่เนี่ยก็ทำประตูไปนะคะ เหมาไปเลยคนเดียว 2 ประตูนะ ในบอลโลกครั้งนี้ค่ะ ลงเล่นไป 2 เกมทำไป 2 ประตูแล้วก็ 2 แอสซิสต์และบรูโน่ แฟร์นันด์ก็ได้เป็น Player of the Match เช่นกัน มีบันทึกสถิตินะคะว่าตอนนี้บรูโน่ แฟร์นันเดสเนี่ยทำประตูให้กับทีมชาติโปรตุเกสไปแล้ว 7 ประตู จากการลงเล่น 11 เกมในปี 2022 ซึ่งมากกว่าผู้เล่นโปรตุเกสคนอื่นๆ ในปีนี้อย่างน้อย 2 เท่า วกกลับมาแถวๆรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดกันบ้างค่ะเซอร์จิมแรดคลิฟนะคะ ปฏิเสธโอกาสที่จะซื้อลิเวอร์พูลเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการเปิดประมูลอย่างเป็นทางการเพื่อเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์เท่านั้นรายงานบอกว่านะคะเซอร์แรดคลิฟเนี่ยไม่สนใจจะซื้อลิเวอร์พูลแล้ว แต่แรดคลิฟเนี่ยสนใจคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า เขาไม่ต้องการปล่อยผ่านโอกาสในการซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและข้อเสนอใดๆก็ตามที่มีรายงานว่าสมควรได้รับการยอมรับจากเจ้าของปัจจุบัน เมื่อวานนี้นะคะ นักข่าวจาก The European Lad เนี่ยก็เข้าไปสัมภาษณ์แฟรงกี้เดยองนะว่า คุณเนี่ยใกล้จะย้ายไปร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากแค่ไหนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแฟรงกี้เดยองก็คงยังตอบชัดเจนเหมือนเดิมนะว่า ผมอยู่ที่การแข่งขันฟุตบอลโลก ผมจะไม่พูดเกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลรายงานจากเพติโกนะคะบอกว่าแมนยูเนี่ยวางแผนที่จะร่วมวงในการแข่งขันเพื่อดึงตัวไมเซสไคเซโดเขาบอกว่าบอสเนี่ยสนใจเป็นอย่างมากเลยนะ นอกจากนี้ยังมีลิเวอร์พูลและสโมสรชั้นนำอื่นๆอีกมากมายที่ให้ความสนใจ ทางด้านซามูเอลลักเฮิร์ตค่ะก็รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมที่จะเรียกคืนผู้เล่นบางคนที่ได้ปล่อยยืมออกไปกลับเข้ามาในเดือนมกราคมนี้ รายชื่อที่คาดว่าจะเรียกกลับก็มีอีธานแลด ฮันนิบาลเมสบี้ อามัดเดียโล ทั้ง 3 คนนี้นะคะถูกยืมตัวไปยังสโมสรในแชมเปี้ยนชิพ ลักเฮิร์ตบอกว่าถ้าหากว่าวานบิซาก้าเนี่ยไม่สามารถย้ายออกจากทีมไปได้ในเดือนมกราที่จะถึงนี้นะคะยูไนเต็ดเนี่ยจะพิจารณาการเรียกคืนอีธานแลดกลับมา เพื่อมาช่วยดิโอโกดาโลในตำแหน่งแบ็คขวา และแมนยูเองยังคงค้นหากองหน้าเพื่อชดเชยการจากไปของโรนัลโด แต่ตัวเลือกส่วนใหญ่ในระยะยาวน่าจะไม่สามารถบรรลุได้ ดังนั้นสโมสรอาจต้องขยับเพื่อค้นหาเป้าหมายระยะสั้น ล็อบดอสันจาก ESPN ระบุว่าฟาคุนโด เปเยสตี้เนี่ยจะถูกปล่อยให้ยืมตัวในเดือนมกราคมนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันบอลโลกคืนนี้นะคะ ก็จะแข่งด้วยกัน 4 คู่เหมือนเดิมนะเอกวาดอร์จะพบกับเซเนกัลค่ะตอน 4 ทุ่ม เนเธอร์แลนด์จะพบกับกาตาร์เวลา 4 ทุ่มเหมือนกันนะคะ อิหร่านเนี่ยเจอกับอเมริกาเวลาตี 2 เวลจะพบกับอังกฤษเวลาตี 2เช่นกันค่ะ ตามเชียร์กันเหมือนเดิมค่ะ อังกฤษดึกอีกแล้วตี 2อีกแล้ว เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ เลดี้ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอก็แอดไลน์มาได้ค่ะที่ @lady99 ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ